ครับตอนนี้นะครับก็ผู้ป่วยมามาแล้วนะครับอ่า อ่า อ่าค่อยๆครับอืม ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเคสที่สิบห้านะครับของวันนี้นะครับ ครับผม อืม ครับ อืม
มายังไม่ต้องลงไป
ไม่ไม่รอรอรอ
เออหน้าหน้า
แม่ห่วงแม่ห่วง
เดินหน้าไปเดินหน้าไป เลยไปเลยไปเลย
ไปไป
อืม
ไม่ต้องยก
อ่ะไปไป ปื๊ดเรียบร้อยสวยงาม อ่ะตรงนี้เลยก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับ ล่มๆเลยครับ อืม โอเค ครับผม เมื่อกี้นี้ผ่านการ ยก แล้วเป็นยังไงมั่งไอ้ที่บอกนั้นนะโอเคยัง
ก็โอเค
อ่ะลองเดินดูลองเดินดูก่อนอ่ะลองดูโยกไปโยกมาโอเค มา อ่ะผ่านนะโอเคเรียบร้อยโอเคครับขอบคุณครับ
ซ้ำเติมซ้ำใหม่
ครับวันศุกร์มาซ้ำอีกแต่ตอนเนี้ยอาการที่มีปัญหาดีขึ้น
อีกครั้งหนึ่ง ดีขึ้นเบาขึ้น
เบาขึ้นโอเค
ค่ะ ค่ะ
โชคดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะค่อยๆลง ไปแล้วไปแล้ว <coughs> มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ ไป อันนี้นะครับเรียกได้ว่ากลับและเรียบร้อยครับบ๊ายบาย
บายบาย
เปิดประตูอีกนิดนึงครับเปิดได้สุดเลยโอเค เอารถออก อ่ะโอเค อ่าไป โอ้แล้วตอน ตอนอยู่บ้านทำยังไงกันเนี่ย ยกออกเองเลยเหรอ
ก็ช่วยกันอะไร
โอ้โห
เดี๋ยวจะเลยจะซุดไปอย่างนี้อ่ะ
อ่าฮะคุณแม่ก็เลยเลยซุด
อ่า
ตามเลย
ตามด้วย
นะครับเพราะว่าได้ยกคุณพ่อนะครับช่วยยกช่วยขึ้นเอาเวลาอาบน้ำด้วยเนาะ
อ่า อาบน้ำด้วย
โอ้อาการเราก็เลยเจ็บนะครับ
ใช่ คนคนดีเจ็บคนคนป่วยไม่เจ็บ
อ๋อเป็นซะอย่างนั้นโอเคโอเคนะครับแหม อ่ะเดี๋ยว
หายแล้วหมาหมอหมอบอกว่าหายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวศุกร์หน้ามาใหม่ เออศุกร์หน้ามาใหม่ศุกร์หน้ามาใหม่ครับ
หายดี
ครับนะมาใหม่บ๊ายบาย
มาซ้ำใหม่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอเคมีรอยยิ้มแล้วนี่ยิ้มแล้วยิ้มแล้วอ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่าโอเค อันแน่อันแน่ โอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย
พรุ่งนี้หมอมาวันนี้
อ่า
ประมาณสองโมงสามโมง